สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนสบายดีกันนะคะ หลังจากที่เรียนของครูจบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การนำวัสดุมาใช้งานตามสมบัติของวัสดุนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะของเรื่องนี้ นักเรียนสามารถที่จะอธิบายการนำวัสดุมาทำเป็นวัตถุเพื่อใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่นำมาทำเป็นวัตถุเพื่อใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ การเลือกใช้วัสดุเพื่อให้ตรงกับจุดประสงค์นะคะ วัสดุชนิดแรกนะคะก็คือผ้า ผ้านำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็ไปทำเสื้อผ้า ปลอกหมอน ผ้าเช็ดหน้า พรมเช็ดเท้า ผ้าเช็ดตัวนะคะ เพราะว่าผ้ามีสมบัติอะไรบ้างคะ ก็มีความเหนียว คงรูป แล้วก็ดูดซับน้ำได้ดีนั่นเองนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ก็คือไม่ควรนำไปใกล้กับไฟนะคะ เพราะอาจจะเป็นเชื้อเพลิงได้นะคะ ต่อไปค่ะ วัสดุชนิดที่สองก็คือโลหะนะคะ โลหะจะนิยมนำไปทำเป็นหม้อ เป็นกระทะ มีด กรรไกร ค้อนนะคะ เพราะว่ามีสมบัติที่แข็งแรง ทนทานนะคะ แล้วก็นำความร้อน นำไฟฟ้าได้ดีนะคะ สมบัติของโลหะนะคะ และข้อควรระวังค่ะ ไม่ควรใช้มือเปล่าจับขณะโลหะร้อนนะคะ ต่อไปค่ะ วัสดุต่อไปก็คือยางนะคะ ยางนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็นำไปทำยางรถยนต์นะคะ ถุงมือยางนะคะ เพราะว่ามีสมบัติความยืดหยุ่นนะคะ สมบัติของยางก็คือมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็บิดงอได้ แต่ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรใกล้ความร้อนนะคะ เพราะจะทำให้ติดไฟได้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ วัสดุต่อไปก็คือแก้วนะคะ แก้วจะนิยมนำไปทำเป็นแก้วน้ำนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามีสมบัติในความมีสมบัติของความโปร่งใสนะคะ แล้วก็ทนความร้อน ไม่นำไฟฟ้า ข้อควรระวังก็คือแก้วจะเป็นวัสดุที่แตกง่ายนั่นเองค่ะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นพลาสติกนะคะ เมื่อเห็นรถของเล่นแล้วแน่นอนค่ะ นิยมนำไปทำเป็นรถของเล่นนะคะ ถ้วยชามหรือว่าของใช้ทั่วไปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะทำจากพลาสติกนะคะ เพราะว่ามีน้ำหนักเบานะคะ ขึ้นรูปได้ง่าย ราคาถูก ไม่นำไฟฟ้านะคะ แต่ก็ควรระวังค่ะ ติดไฟได้ง่ายนะคะ ติดไฟได้หากโดนความร้อนก็จะมีสารพิษอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหิน เป็นอิฐ เป็นหินนะคะ นิยมใช้ทำอะไร ก็ทำเป็นวัสดุก่อสร้าง หรือว่าโต๊ะเก้าอี้นะคะ ที่ต้องการความแข็งแรง เพราะว่ามีสมบัติในด้านความแข็งแรง แล้วก็ทนร้อนนะคะ ทนความร้อน ทนแดดทนฝนนะคะ ไม่สึกกร่อนได้ง่าย แต่ข้อควรระวังนะคะ ก็คือจะมีน้ำหนักมากนะคะ แล้วก็ไม่นิยมนำมาทำเป็นของเล่นด้วยนะคะ ค่ะ ทั้งหมดที่ครูพูดไปนะคะ ก็คือการนำวัสดุมาใช้งานตามวัตถุหรือว่าตามจุดประสงค์ของของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าความต้องการนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็เป็นภาระงานกันบ้างนะคะ ภาระงานที่ครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สิบหก โดยนักเรียนสามารถที่จะศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ